การสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืนนั้นต้องอาศัยทักษะทางจิตวิทยาที่มีประสิทธิภาพ ซึ่งคนฉลาดมากอใช้ความเข้าใจในด้านจิตวิทยา เพื่อชนะใจผู้อื่นได้อย่างง่ายดายไม่เพียงแต่การมีเสน่ห์หรือการโน้มน้าวใจคนเพียงชั่วคราว แต่ยังรวมถึงการสร้างความสัมพันธ์ที่แท้จริง และมีความหมายระยะยาวการใช้จิตวิทยาของคนฉลาดนั้นไม่ใช่แค่ เรื่องของการโน้มน้าวให้ผู้อื่นทำสิ่งที่เราต้องการแต่คือการสร้างความเข้าใจในธรรมชาติของมนุษย์การคำนึงถึงอารมณ์ความต้องการ และความปรารถนาของผู้อื่น เพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่มีทั้งความเคารพความไว้ใจ และความเข้าใจระหว่างกัน คนฉลาดที่ใช้จิตวิทยาในการชนะใจผู้อื่นไม่ได้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราใช้วิธีการเหล่านี้ในการควบคุมพวกเขา แต่พวกเขาจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกเป็นที่ยอมรับและเห็นคุณค่า โดยที่ไม่ได้รู้สึกถึงการบีบบังคับคนฉลาดจะใช้ความสามารถในการฟังอย่างตั้งใจสังเกตพฤติกรรม และความรู้สึกของคนอื่น และรู้วิธีการเลือกพูดในสิ่งที่เหมาะสม กับสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ซึ่งจะทำให้การสื่อสารระหว่างกันราบรื่น และมีประสิทธิภาพ นอกจากนี้คนฉลาดยังสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่มีความยั่งยืนผ่านการแสดงความเคารพ และความเอื้ออาทรให้กับผู้อื่นในทุก ฮ่าฮ่า สถานการณ์ การเข้าใจจิตวิทยาของมนุษย์ในทุกๆด้านเป็นสิ่งที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี โดยคนฉลาดสามารถนำทักษะเหล่านี้ มาใช้ในการทำงานการพูดคุยในชีวิตประจำวันหรือแม้แต่ในการพัฒนาความสัมพันธ์ส่วนตัว โดยผ่านการสังเกต การแสดงความเอื้ออาทร การเข้าใจถึงสิ่งที่ผู้อื่นต้องการ และการตอบสนองอย่างเหมาะสม ความสามารถในการทำเช่นนี้ทำให้คนฉลาดสามารถมีอิทธิพลในทางบวกต่อผู้คนรอบตัวพวกเขาไม่ได้เพียงแค่สร้างความสัมพันธ์ที่ดี แต่ยังสามารถทำให้ผู้อื่นรู้สึกสบายใจ และเปิดใจร่วมงานหรือสนทนากับเราได้อย่างง่ายดาย การเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่น ความสามารถในการเข้าใจความรู้สึกและความต้องการของผู้อื่นเป็นหนึ่งในทักษะที่สำคัญที่สุดที่คนฉลาดใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี เพราะไม่ใช่แค่การเข้าใจในสิ่งที่คนอื่นพูดออกมา แต่คือการเข้าใจในสิ่งที่พวกเขารู้สึกอยู่ในใจ โดยที่ไม่ได้พูดออกมาคนฉลาดมักจะสามารถจับสัญญาณที่คนอื่นไม่พูดออกมาหรือซ่อนเร้นอยู่ได้เช่นการสังเกตท่าทาง สีหน้าหรือการเปลี่ยนแปลงในเสียงพูดของคนที่กำลังสนทนาเมื่อเราสามารถรับรู้ความรู้สึกเหล่านี้ ได้เราจะสามารถตอบสนองต่อคนอื่นได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเข้าใจ และให้ความสำคัญกับพวกเขาจริง ห้า ห้า การรับรู้ถึงอารมณ์ที่แท้จริงของผู้อื่นเป็นการสร้างการเชื่อมต่อที่ลึกซึ้งในระดับจิตใจทำให้เราสามารถตัดสินใจว่าจะพูดหรือทำอะไรในช่วงเวลานั้นๆให้เหมาะสมกับสถานการณ์เช่นหากคนที่เราคุยด้วยกำลังรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลเราอาจเลือกใช้คำพูดที่ช่วยบรรเทาความเครียดหรือแม้แต่การเงียบเพื่อให้พวกเขารู้สึกผ่อนคลายนอกจากนี้การเข้าใจความรู้สึกของคนอื่นยังช่วยให้เราเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาต้องการจริงๆเช่นบางคนอาจไม่พูดตรงๆว่าต้องการการช่วยเหลือ แต่พวกเขาอาจแสดงออกด้วยท่าทางหรือพฤติกรรมที่บ่งบอกถึงความต้องการนั้นการที่คนฉลาดสามารถรับรู้สิ่งเหล่านี้ ได้ช่วยให้พวกเขาตอบสนอง และเข้าถึงความต้องการของผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การฟังอย่างตั้งใจ การฟังอย่างตั้งใจไม่ได้หมายถึงการรับฟังเฉพาะคำพูดที่คนอื่นพูดออกมาเท่านั้นแต่ยังหมายถึงการรับรู้ทุกองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องในบทสนทนาเช่นการแสดงออกทางสีหน้าเสียง และท่าทางต่างๆการฟังอย่างตั้งใจนั้นช่วยให้คนฉลาดสามารถเข้าใจความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังคำพูดของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งมากขึ้นซึ่งไม่เพียงแค่ทำให้การสื่อสารมีประสิทธิภาพ แต่ยังช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และเต็มไปด้วยความเข้าใจที่แท้จริง เมื่อเราใช้เวลาฟังอย่างตั้งใจเราจะไม่รีบแสดงความคิดเห็นหรือแทรกคำพูดเข้าไปในขณะที่อีกฝ่ายกำลังพูดเพราะการแทรกคำพูดหรือการตัดบทอาจทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขากำลังพูดอยู่คนฉลาดมักจะให้เวลาผู้อื่นได้พูดจนจบโดยไม่รีบร้อนและจะทำการสะท้อนความรู้สึกหรือคำพูดของผู้อื่นเพื่อให้แน่ใจว่าเราเข้าใจในสิ่งที่พวกเขาพูดและรู้สึกจริงๆเช่นถ้าฉันเข้าใจถูกต้องนะคุณกำลังรู้สึกว่าการสะท้อนคำพูดนี้ไม่เพียงแต่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเรากำลังให้ความสำคัญกับสิ่งที่เขาพูด แต่ยังช่วยให้การสื่อสารมีความชัดเจนและลดความเข้าใจผิดลง การฟังอย่างตั้งใจช่วยให้เกิดการเชื่อมโยงทางอารมณ์ระหว่างบุคคล ซึ่งทำให้ความสัมพันธ์มีความลึกซึ้งและมั่นคงขึ้นคนที่รู้สึกว่าได้รับการฟังอย่างจริงจังจะรู้สึกได้รับความเคารพและเห็นคุณค่าในตัวเขาซึ่งเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและยั่งยืน การใช้ภาษากายในการสื่อสาร ภาษากายคือสิ่งที่เราแสดงออกผ่านท่าทางสีหน้าและการเคลื่อนไหวของร่างกายซึ่งสามารถบ่งบอกอารมณ์ความคิดและทัศนคติของเราได้มากกว่าคำพูดบางครั้งคนฉลาดมักใช้ภาษากายในการเสริมสร้างการสื่อสาร และช่วยให้การพูดคุยระหว่างบุคคลราบรื่นยิ่งขึ้นการใช้ภาษากายที่ดีและเหมาะสมสามารถช่วยสร้างความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นได้อย่างมากเช่นการยิ้มแย้มอย่างเป็นมิตรเมื่อพบปะกันจะช่วยให้คนที่เราพบรู้สึกสบายใจ และเปิดใจพูดคุยกับเราในทางกลับกัน การหลบตาหรือการแสดงท่าทางที่ไม่สนใจอาจทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราไม่ให้ความสำคัญกับพวกเขา คนฉลาดมักจะใช้ภาษากายเพื่อเสริมสร้างความสัมพันธ์ในรูปแบบที่ไม่ใช่แค่การพูดแต่ยังรวมไปถึงการให้ความรู้สึกว่าผู้อื่นเป็นที่ยอมรับและมีคุณค่าการสบตาอย่างเป็นมิตรหรือการโน้มตัวไปข้างหน้าในระหว่างการพูดคุยเป็นตัวอย่างที่ดีของการใช้ภาษากายในการสร้างการเชื่อมโยงที่ดีในขณะเดียวกันการรักษาท่าทางที่มั่นคง และเป็นธรรมชาติจะช่วยให้เราแสดงความมั่นใจในตัวเองซึ่งทำให้ผู้อื่นรู้สึกเชื่อมั่นในตัวเรา การปรับตัวในสถานการณ์ที่แตกต่าง การปรับตัวเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่นการที่คนฉลาดสามารถปรับตัวให้เข้ากับบุคคลต่างๆหรือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้อย่างเหมาะสม เป็นการแสดงออกถึงความยืดหยุ่นทางอารมณ์ และจิตต่อใจที่ช่วยให้การสื่อสารและการร่วมงานราบรื่นคนฉลาดจะรู้ว่าในแต่ละสถานการณ์หรือกับแต่ละบุคคลนั้นอาจจะต้องเลือกวิธีการที่แตกต่างกันในการสื่อสารเพื่อให้เกิดผลลัพธ์ที่ดีที่สุด ในการทำงานคนฉลาดอาจจะใช้วิธีการที่เป็นทางการะและมีหลักการในการพูดคุยเพื่อให้เกิดความเข้าใจในรายละเอียด และให้ความเคารพต่อสถานะหรือบทบาทของผู้พูดในขณะเดียวกันหากอยู่ในสังคมที่ไม่เป็นทางการพวกเขาจะเลือกใช้ภาษาที่เป็นมิตรและไม่เคร่งเครียดมากนัก เพื่อให้การสนทนาเป็นไปอย่างราบรื่นและสนุกสนานคนฉลาดจะเข้าใจได้ว่าการปรับตัวตามสถานการณ์จะช่วยให้พวกเขาเข้าใกล้คนอื่นๆได้มากขึ้น และทำให้คนอื่นรู้สึกสบายใจที่ได้อยู่ใกล้ การปรับตัวนี้ยังรวมไปถึงการยืดหยุ่นในวิธีการตัดสินใจหรือการเจรจาในสถานการณ์ที่ท้าทายเช่นเมื่อเผชิญกับปัญหา หรือความขัดแย้งคนฉลาดจะไม่ยึดมั่นในความคิดเห็นหรือวิธีการของตัวเองเท่านั้นแต่พวกเขาจะเปิดใจรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากผู้อื่นเพื่อหาทางออกที่ดีที่สุดสำหรับทุกฝ่าย การใช้ทักษะการสังเกต หนึ่งในทักษะที่คนฉลาดมักใช้ในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและชนะใจผู้อื่นคือการสังเกต ซึ่งเป็นกระบวนการที่ช่วยให้เราเข้าใจพฤติกรรมความคิดและอารมณ์ของผู้อื่นได้อย่างลึกซึ้งการสังเกตเป็นทักษะที่คนฉลาดใช้เพื่อรับข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับคนอื่นๆในการสื่อสาร และการมีปฏิสัมพันธ์พวกเขาจะสังเกตท่าทางสีหน้าการเปลี่ยนแปลงของน้ำเสียงและสัญญาณอื่นๆที่อาจไม่สามารถสังเกตได้จากคำพูดเพียงอย่างเดียว การมองเห็นสัญญาณเหล่านี้ช่วยให้เราสามารถปรับการสื่อสารได้อย่างถูกต้อง และทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราเข้าใจพวกเขาจริงๆ การสังเกตยังช่วยให้คนฉลาดรู้วิธีการเลือกคำพูดและการกระทำที่เหมาะสม เพื่อไม่ให้เกิดความเข้าใจผิดหรือทำให้สถานการณ์แย่ลงตัวอย่างเช่นหากเราสังเกตว่าอีกฝ่ายรู้สึกเครียดหรือวิตกกังวลในขณะนั้นเราอาจเลือกใช้คำพูดที่บรรเทาความเครียดของเขา หรือให้การสนับสนุนอย่างเหมาะสมการสังเกตยังช่วยให้เราสามารถรู้จักผู้อื่นในเชิงลึกเช่นความสนใจความคาดหวังหรือแม้แต่การรู้จักวิธีที่พวกเขาชอบได้รับการสื่อสาร ซึ่งจะทำให้การสร้างความสัมพันธ์ระหว่างกันมีความเข้าใจและสมดุลมากยิ่งขึ้น การพัฒนาทักษะในการสังเกตสามารถทำได้โดยการฝึกฝนและฝึกฟังอย่างใส่ใจยิ่งเราใส่ใจในสิ่งที่ผู้อื่นสื่อสาร หรือแสดงออกมาไม่ว่าจะเป็นในรูปแบบของคำพูดท่าทาง หรือสัญญาณที่ไม่ใช่คำพูดเราก็จะยิ่งเข้าใจคนรอบตัวได้ดีขึ้น และสามารถตอบสนองได้อย่างเหมาะสม การแสดงความเห็นอกเห็นใจและความใส่ใจ การแสดงความเห็นอกเห็นใจและความใส่ใจในผู้อื่นเป็นสิ่งที่สำคัญมากในการชนะใจคนรอบข้างคนฉลาดรู้ดีว่า เมื่อเราสามารถแสดงความใส่ใจ และเข้าใจในสถานการณ์ของผู้อื่นได้จะช่วยสร้างความเชื่อมั่น และความสัมพันธ์ที่มั่นคงกับพวกเขาความเห็นอกเห็นใจหมายถึงการที่เราสามารถเข้าใจ และรับรู้ถึงความรู้สึก และความต้องการของคนอื่นได้อย่างแท้จริง ซึ่งไม่ใช่แค่การพูดคำว่าเข้าใจหรือเห็นใจเพียงอย่างเดียว แต่คือการแสดงออกให้เห็นถึงความสนใจ และความเอื้ออาทรในทุกการกระทำของเราคนฉลาดมักจะพยายามเข้าใจมุมมองของงอผู้อื่น และให้ความสำคัญกับสิ่งที่พวกเขากำลังประสบอยู่การแสดงความเห็นอกเห็นใจ จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเราอยู่ข้างเขา และพร้อมที่จะรับฟังสิ่งที่พวกเขาต้องการจะพูดออกมา ซึ่งการแสดงความเข้าใจนี้ จะช่วยให้เกิดความไว้วางใจ และเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดียิ่งขึ้น เพราะเมื่อคนรู้สึกว่าเราใส่ใจในความรู้สึกของพวกเขาพวกเขาจะเปิดใจ และพร้อมที่จะร่วมงานหรือสนทนากับเรามากขึ้น นอกจากนี้การแสดงความเห็นอกเห็นใจไม่ได้จำกัดแค่ในสถานการณ์ที่เป็นทางการะหรือเฉพาะกรณีเท่านั้น แต่ยังสามารถแสดงออกได้ในชีวิตประจำวันเช่นการถามคำถามที่แสดงให้เห็นว่าเราสนใจในสิ่งที่คนอื่นกำลังงอเผชิญอยู่การพูดคำพูดที่ให้กำลังใจ หรือแม้แต่การฟังอย่างตั้งงใจ เพื่อให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับในความรู้สึกของตนเองการแสดงความเห็นอกเห็นใจในลักษณะนี้ ทำให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัย และมั่นใจในการแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของพวกเขา การรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่าคือการสร้างความผูกพันที่มีความหมายและยั่งยืนไม่ใช่แค่การรักษาความสัมพันธ์ที่เกิดจากผลประโยชน์ หรือผลลัพธ์ชั่วคราว แต่คือการรักษาความสัมพันธ์ที่สร้างความเข้าใจร่วมกัน และช่วยสนับสนุนซึ่งกันและกันคนฉลาดมักใช้เวลา และความพยายามในการรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า โดยการพัฒนาทักษะในการสื่อสารความใส่ใจ และการให้กำลังใจในช่วงเวลาที่มีความยากลำบาก หนึ่งในวิธีการที่คนฉลาดใช้ในการรักษาความสัมพันธ์คือการทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนสำคัญในชีวิตของเราไม่ว่า จะเป็นในเรื่องงานหรือในชีวิตส่วนตัวการให้คำขอบคุณในโอกาสต่างๆการรับฟังความคิดเห็นของคนอื่น หรือการให้การสนับสนุนในช่วงเวลาที่พวกเขาต้องการความช่วยเหลือทั้งหมดนี้ช่วยทำให้ความสัมพันธ์มีความยั่งยืนและเติบโตไปในทิศทางที่ดี นอกจากนี้การรักษาความสัมพันธ์ที่มีคุณค่ายังหมายถึงการรักษาความเชื่อมั่นและการให้เกียรติซึ่งกันและกันคนฉลาดรู้ว่าในการรักษาความสัมพันธ์ที่ดีนั้นต้องอาศัยการให้ความเคารพและการปฏิบัติในสิ่งที่เป็นธรรมและยุติธรรม สิ่งเหล่านี้จะช่วยทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าพวกเขามีค่าและได้รับการเคารพในทุกการกระทำและการตัดสินใจ การรู้จักการขอโทษและการให้อภัย การขอโทษและการให้อภัยเป็นส่วนสำคัญในการสร้างและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีคนฉลาดมักจะเข้าใจว่าไม่ว่าเราจะพยายามดีแค่ไหนหรือใช้ความพยายามในการชนะใจผู้อื่นมากเพียงใดบางครั้งก็จะมีการผิดพลาดเกิดขึ้นได้การขอโทษอย่างจริงใจ และการให้อภัยเป็นเครื่องมือในการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้น และทำให้ความสัมพันธ์กลับมาแข็งแกร่งขึ้น การขอโทษที่จริงใจไม่เพียงแต่แสดงถึงการยอมรับในความผิดพลาดของตัวเองแต่ยังช่วยเสริมสร้างความไว้ใจและความเชื่อมั่นในตัวเราด้วยการขอโทษไม่ใช่แค่การพูดคำว่าขอโทษแต่คือการแสดงออกถึงความเสียใจและการพร้อมที่จะแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดซึ่งจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเราใส่ใจและรับผิดชอบในสิ่งที่เกิดขึ้น การให้อภัยก็เป็นทักษะที่สำคัญในการรักษาความสัมพันธ์ให้ยั่งยืนคนฉลาดรู้ว่าเมื่อเกิดข้อผิดพลาด หรือความไม่เข้าใจการให้อภัยจะช่วยเปิดโอกาสให้เราสามารถเริ่มต้นใหม่ได้และกลับมามีความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นการให้อภัยไม่เพียงแต่ทำให้เราไม่ต้องแบกรับความรู้สึกเชิงลบแต่ยังช่วยให้ความสัมพันธ์เติบโตและมีความเข้าใจซึ่งกันและกันมากขึ้น การสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่น การเป็นผู้นำที่ดีและการชนะใจผู้อื่นไม่จำเป็นต้องใช้การควบคุมหรือการบังคับคนฉลาดมักใช้วิธีการสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นแทนพวกเขามักจะแสดงตัวอย่างงอที่ดีในการทำงานหรือการใช้ชีวิต ซึ่งจะทำให้ผู้อื่นรู้สึกแรงบันดาลใจที่จะทำตามพวกเขาใช้การพูดที่มีความมั่นใจและการแสดงออกที่เป็นบวกเพื่อกระตุ้นให้ผู้อื่นทำสิ่งที่ดีกว่าและเชื่อมั่นในตัวเองมากขึ้น การสร้างแรงบันดาลใจเป็นวิธีที่ทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าพวกเขาสามารถทำได้ทุกสิ่งที่ตั้งใจ และสามารถบรรลุเป้าหมายได้ซึ่งช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่มีพลังและสร้างสรรค์ได้อย่างยาวนาน การสร้างความมั่นใจในตัวเอง คนฉลาดที่ใช้จิตวิทยาในการชนะใจผู้อื่นมักจะเข้าใจถึงความสำคัญของการสร้างความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นใจเป็นองค์ประกอบสำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและประสบความสำเร็จในการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น เพราะเมื่อเราแสดงออกถึงความมั่นใจในตัวเองมันจะทำให้คนอื่นรู้สึกว่าเรามีความสามารถในการตัดสินใจ และการแก้ปัญหาที่ดีนอกจากนี้ความมั่นใจยังช่วยดึงดูดผู้คนรอบข้างให้เข้ามามีความสัมพันธ์กับเราอย่างยั่งยืน การสร้างความมั่นใจในตัวเองไม่ได้หมายถึงการโอ้อวด หรือการแสดงออกเกินจริง แต่เป็นการมีความเชื่อมั่นในทักษะและความสามารถของตัวเอง โดยที่ไม่ต้องแสดงออกในเชิงอวดดี การแสดงออกถึงความมั่นใจอย่างเป็นธรรมชาติ จะทำให้ผู้อื่นรู้สึกมั่นใจในการร่วมงานกับเราไม่ว่า จะเป็นในด้านการทำงานหรือในชีวิตส่วนตัวคนฉลาดจะใช้การพูดจาอย่างมั่นใจ ใช้ภาษากายที่แสดงถึงความตั้งใจ และความเชื่อมั่น ซึ่งจะช่วยเสริมสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน การสร้างความมั่นใจในตัวเองยังหมายถึงการมีความรู้ในสิ่งที่เราทำ และการยอมรับในจุดแข็งและจุดอ่อนของตัวเองคนฉลาดมักจะไม่พยายามที่จะหลีกเลี่ยงข้อบกพร่องหรือจุดอ่อน แต่พวกเขาจะใช้มันเป็นโอกาสในการพัฒนาและเติบโตเมื่อเรารู้จักที่จะยอมรับข้อผิดพลาด และพร้อมที่จะเรียนรู้จากมัน ก็จะช่วยเพิ่มความมั่นใจในตัวเอง และสร้างความสัมพันธ์ที่มีความเข้าใจและยั่งยืน การสร้างความไว้วางใจ การสร้างความไว้วางใจเป็นปัจจัยสำคัญในการชนะใจผู้อื่น เพราะเมื่อคนรอบข้างรู้สึกว่าเราสามารถพึ่งพาได้พวกเขาจะเปิดใจและยอมรับเราในทุกสถานการณ์ความไว้วางใจเป็นฐานที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน และมีคุณค่าและคนฉลาดรู้ดีว่า เพื่อจะได้ความไว้วางใจจากผู้อื่นต้องเริ่มจากการปฏิบัติตนอย่างโปร่งใสและจริงใจ คนฉลาดจะรักษาคำพูดและคำสัญญาที่ให้ไว้กับผู้อื่น พวกเขาจะไม่ทำให้ผู้อื่นผิดหวังด้วยการไม่ทำตามสิ่งที่พูดหรือละเลยคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ เมื่อเราทำในสิ่งที่เราพูดและสามารถพิสูจน์ให้ผู้อื่นเห็นว่าเรามีความรับผิดชอบในสิ่งที่ทำก็จะทำให้ความไว้วางใจเพิ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ นอกจากนี้คนฉลาดยังรู้ว่าในการสร้างความไว้วางใจนั้นนอ ต้องให้ความสำคัญกับการให้ความเคารพในความมอเป็นส่วนตัวของผู้อื่น พวกเขาจะไม่พยายามล่วงล้ำขอบเขต หรือทำให้ผู้อื่นรู้สึกไม่สบายใจในการเปิดเผยตัวตน การแสดงออกถึงการเคารพในขอบเขตของผู้อื่น จะทำให้คนรู้สึกไว้วางใจเรา และยินดีที่จะสร้างความสัมพันธ์ในลักษณะที่เปิดเผยและจริงใจ การจัดการกับข้อขัดแย้งอย่างชาญฉลาด การจัดการกับข้อขัดแย้งเป็นทักษะที่สำคัญในการสร้างความสัมพันธ์ที่ยั่งยืน เพราะข้อขัดแย้งไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ในทุกความสัมพันธ์การที่คนฉลาดสามารถจัดการกับข้อขัดแย้งได้อย่างชาญฉลาด จะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างบุคคลมีความเข้มแข็ง และยืนยาวการเผชิญหน้ากับข้อขัดแย้งอย่างมีสติ และเป็นกลางจะช่วยให้สามารถหาทางออกที่ดีที่สุดและป้องกันไม่ให้ความสัมพันธ์เกิดความเสียหาย คนฉลาดจะไม่หลีกเลี่ยงข้อขัดแย้งหรือหลบหลีกการพูดคุยในเรื่องที่เป็นปัญหา แต่พวกเขาจะพยายามเข้าใจในมุมมองของอีกฝ่ายก่อนที่จะตัดสินใจการฟังด้วยใจที่เปิดกว้าง และไม่ตัดสินเร็วเกินไปจะช่วยให้เรารู้ถึงสาเหตุที่แท้จริงของข้อขัดแย้ง ซึ่งช่วยให้เราสามารถหาวิธีที่ดีที่สุดในการแก้ไขปัญหาได้ การใช้การพูดคุยเพื่อหาทางออกที่เหมาะสม และการแสดงความเคารพในการมีข้อคิดเห็นที่แตกต่างกันเป็นสิ่งสำคัญคนฉลาดจะไม่ใช้การโต้แย้งเพื่อเอาชนะอีกฝ่าย แต่จะใช้การพูดคุยเพื่อหาทางออกที่ทำให้ทุกฝ่ายพึงพอใจการมีทัศนคติที่เป็นกลาง และการใช้ความเข้าใจในตัวบุคคลจะทำให้การจัดการกับข้อขัดแย้งเป็นไปได้ด้วยดีและไม่ทำลายความสัมพันธ์ การพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง คนฉลาดเข้าใจดีว่าเพื่อที่จะชนะใจผู้อื่นและรักษาความสัมพันธ์ที่ดีเราต้องไม่หยุดพัฒนาตนเองการเรียนรู้ และการพัฒนาในด้านต่างๆจะช่วยเพิ่มทักษะในการสื่อสารและการเข้าใจผู้อื่นได้ดียิ่งขึ้น การพัฒนาตนเองในด้านอารมณ์และจิตใจจะช่วยให้เราสามารถปรับตัวได้ดีในสถานการณ์ต่างๆและทำให้เรามีการตอบสนองที่เหมาะสมในการสื่อสารกับผู้อื่น การพัฒนาตนเองไม่ได้จำกัดแค่การเรียนรู้ในด้านวิชาการเท่านั้นแต่ยังรวมถึงการพัฒนาความสามารถในการรับมือกับความเครียดการเพิ่มความยืดหยุ่นทางจิตใจ และการสร้างทัศนคติที่ดีต่อชีวิตการมองโลกในแง่บวกและการเรียนรู้จากประสบการณ์จะช่วยให้เราเติบโตและสามารถเป็นผู้นำที่ดีในการสร้างความสัมพันธ์ที่มีคุณค่า การพัฒนาตนเองเป็นกระบวนการที่ไม่สิ้นสุดเมื่อเราพัฒนาความสามารถ และเพิ่มความเข้าใจในตัวเองมากขึ้น เราจะสามารถสื่อสารกับผู้อื่นได้ดีขึ้น และสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งยิ่งขึ้นในทุกด้านของชีวิตไม่ว่าจะเป็นในงานหรือในชีวิตส่วนตัว การพัฒนาอย่างต่อเนื่องจะทำให้เราสามารถชนะใจผู้อื่นได้ในระยะยาว และสร้างชีวิตที่มีความสุขและประสบความสำเร็จได้ การมองหาความสมดุลในชีวิต ในขณะที่คนฉลาดใช้จิตวิทยาเพื่อชนะใจผู้อื่นพวกเขายังตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาความสมดุลในชีวิตการพยายามสร้างความสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น และการทำงานอย่างหนักนั้น ต้องมีการหาความสมดุลในด้านต่างๆของชีวิตไม่ว่าจะเป็นงาน ครอบครัว ความสุขส่วนตัว หรือการพักผ่อน การรักษาความสมดุลจะช่วยให้เรามีพลังในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดีและตอบสนองต่อความต้องการของผู้อื่นได้อย่างมีประสิทธิภาพ คนฉลาดจะให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเองทั้งในด้านร่างกายและจิตใจเพื่อให้สามารถทำหน้าที่ต่างๆได้อย่างเต็มที่ และมีความสุขในการดำเนินชีวิตความสมดุลในชีวิตยังช่วยให้เราเข้าใจว่าในบางครั้งเราก็ต้องให้ความสำคัญกับตัวเองเช่นกัน เพื่อให้สามารถให้ความช่วยเหลือและการสนับสนุนแก่ผู้อื่นได้อย่างเต็มที่ การมองหาความสมดุลไม่เพียงแต่จะทำให้ชีวิตของเรามีความสุขและสุขภาพดี แต่ยังช่วยให้เราเป็นบุคคลที่สามารถพึ่งพาได้และสามารถสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่ง และยั่งยืนกับผู้อื่นนอได้ในระยะยาว สรุป คนฉลาดใช้จิตวิทยาในการชนะใจผู้อื่นโดยการปรับตัวและสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพพวกเขาสังเกตพฤติกรรมและฟังความคิดเห็นของผู้อื่นเพื่อตอบสนองอย่างเหมาะสมการแสดงความเห็นอกเห็นใจ และการให้ความใส่ใจช่วยสร้างความไว้วางใจ และความสัมพันธ์ที่ดีนอกจากนี้คนฉลาดยังมีทักษะในการจัดการข้อขัดแย้ง และหาทางออกที่ดีที่สุดพวกเขา พัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง และรักษาความสมดุลในชีวิตเพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่แข็งแกร่งและยั่งยืน